เอาละครับเดี๋ยวนี้มาแนะนำวิธีการแปลภาษา ของตัว Blue Protocol เซิร์ฟจีนนะครับให้เป็นภาษาไทยทั้งเกมแบบนี้ให้ดูนะครับว่าทำยังไงนะครับก็ก่อนที่ไปรับชมนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับไปครับ
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับร้าน ACK Game Topup Center นะครับร้านเติมเกมราคาถูกถูกกว่าเติมเอง 30% บวกบวกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ RoV PUBG หรือว่า ROX รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
สวัสดีครับพบผม RLeng GiMiNG นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการแปลภาษาไทยของเกม Blue Protocol เซิร์ฟจีนนะครับแบบแปลทั้งเกมเลยเนาะก็เดี๋ยวมาทำให้ดูนะครับก็ preview เบื้องต้นก่อนนะครับแปลภาษาไทยทั้งเกมก็ประมาณนี้เลยนะครับพวกฟังก์ชันเมนูต่างๆก็เป็นภาษาไทยหมดเนาะนะครับแบบนี้เลยนะครับ เนาะเนี่ยบางอย่างมันจะมีเป็นภาษาจีนบ้างแต่สักพักหนึ่งเดี๋ยวจะแปลเป็นไทยนะครับตัวโปรแกรมที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นตัวโปรแกรมของ Lagofast ครับซึ่งตัวโปรแกรมแปลภาษาเขามันจะเป็นแบบแปลแบบเรียลไทม์นะครับก็คือแบบไม่ว่าเกมจะอัปเดตอะไรขึ้นมานะครับพอเราเข้ามาเกมสักพักหนึ่งนะครับตัวโปรแกรมนี้มันจะเข้าไปแปลนะครับที่หน้าจอของเราให้นะครับคล้ายๆเหมือนแบบ แก้แค่หน้าจอที่แสดงผลให้เราเห็นนะครับแต่ตัวเกมไฟล์เกมอะไรเงี้ยก็ยังเหมือนเดิมเนาะนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวพาไปดูเลยดีกว่านะครับว่าทำยังไงนะครับจินตนาการว่าตอนนี้ผมเล่นเซิร์ฟจีนแบบว่าเป็นภาษาจีนหมดเลยนะครับไม่มีภาษาไทยนะครับเพื่อนๆใครที่ดาวน์โหลดเกมนี้มาได้แล้วเล่นได้แล้วเล่นเป็นแล้วเนาะนะครับหรือใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดผมทำคลิปดาวน์โหลดไปให้นะครับดาวน์โหลดปุ๊บเข้าเกมปั๊บนะครับก็ปิดไปก่อนนะครับปิดเกมไปเลย เนาะ ปิดเกมนะครับ ก็โหลดติดตั้งเซิร์ฟจีนอะไรเรียบร้อยนะครับปิดไปก่อนใครจะใช้ VPN ตัวไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ผมใช้ตัว Lagofast นะครับตัวนี้ Lagofast Lagofast นะตัวนี้เนาะก็เบื้องต้นสมมุติใครเพิ่งเคยใช้ครั้งแรกนะครับก็ เนาะลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้ description เนาะใช้ครั้งแรกนะครับก็คือดาวน์โหลดมาแล้วก็ติดตั้งนะครับติดตั้งปุ๊บนะครับเข้าเกมเข้าโปรแกรมเนาะแล้วก็หาเกม นะครับอันนี้ผมจะเอาให้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะเผื่อเป็นมีผู้ใช้ใหม่ด้วยนะครับเราก็หาชื่อเกมก่อนนะครับ Blue Protocol นะครับ นะฮะแล้วก็พิมพ์แค่นี้นะครับแล้วก็กด all นะครับนี่มันจะมีอยู่นะครับนี่ NC ก็คือ China นะครับ โอเค China แล้วเราก็ เบื้องต้นเราก็มุด VPN ก่อนนะครับใช้ฟังก์ชันนี้ไปด้วยก็ได้แต่เกมนี้ต้องมุดเนาะนะครับเดี๋ยวถ้าใครไม่ใช้ก็กดมุดไป เฉยๆก็ได้ครับแล้วก็กดปิด สมมติผมมุดใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะผมเลือก Search Channel ก่อนนะครับแล้วก็เลือก ตัวที่เราจะใช้เนาะ นะครับความจริงใช้สลับกันได้นะครับเหมือน IP address อะสลับสับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับถ้าใครไม่อยากมุด VPN แบบว่าเล่นปกติได้อยู่แล้วก็หรือเกมไหนเนี่ยก็ปิดตรงนี้ไปก็ได้นะครับแต่ส่วนตัวผมใช้อันนี้นะครับแล้วก็อีกอันนึงนะครับกรณีแบบเผื่อเขาตัวโปรแกรมหาเกมไม่เจอนะครับก็แบบ manual นะครับกดหาเกมนะครับวิธีการหาเกมก็ มาที่เดสก์ท็อปก็ได้ครับถ้าเราไว้ในเดสก์ท็อปอยู่แล้วหรือว่าถ้าเอาแบบว่าแน่นอนเลยก็ดูว่าไฟล์เกมอยู่ที่ไหน นะครับ แต่ส่วนมากถ้าตรงเนี้ยในเรื่องของเข้าเกมเนี่ยผมจะเอาตัวนี้นะครับที่อยู่ตรงหน้าเดสก์ท็อปนะครับตัว launcher ที่เราไว้ใช้เปิดเกมเนาะ นะครับเราก็ confirm ไปนะทีนี้เรื่องของการแปลภาษานะครับเนาะถ้าเกมที่เปิดมาสักวันหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะทำตัวแปลภาษามาให้อย่างเช่นเกม Blue Protocol นะครับนี่เขาบอก one click ก็กดไปเลยครับ one click มันก็ขึ้นมาประมาณนี้ นะครับวิธีต่อไปก็คือนี่เปลี่ยนภาษาครับเราอยากให้เขาแปลเป็นภาษาอะไรนะครับเป็นอังกฤษก็ได้นะครับฝรั่งเศสก็ได้นะครับใครเรียนมาญี่ปุ่นก็ได้นะครับอันนี้น่าจะญี่ปุ่นเนาะแล้วเราเป็นภาษาไทยนะครับ เนาะเรียบร้อยมันก็ไอ้นี่อยู่แล้ว นะครับวิธีต่อมาก็คือนะครับ หาเกมนะครับหาเกมทีนี้ต้องดูแล้วครับว่าไฟล์เกมเราอยู่ไหนนะครับวิธีการดูนะครับเบื้องต้นเผื่อใครยังไม่รู้เนาะก็กดคลิกขวาขึ้นมานะครับมันจะมีคำว่า open file location แล้วก็กดเข้าไป นะครับมันก็จะเจอว่าไฟล์เราอยู่ไหนนะครับหรือว่าถ้ากดไม่มีฟังก์ชันขึ้นแบบนี้ก็ลองหาดูว่าไฟล์เกมเราไว้ที่ไหนนะฮะเนาะเราก็เจอแล้วเจอชื่อแล้วนะครับทีนี้ก็ปิดไปก่อนนะครับกลับมาที่ Lagofast นะครับ เนาะแล้วก็กดนี่ครับ add game file นะครับแล้วก็เมื่อกี้ผมรู้แล้วอยู่ใน C นะครับ อยู่ในส่วนของโปรไฟล์ไฟล์ Program Files นะครับแล้วก็เลื่อนลงมา แล้วก็เลือกปุ๊บ นะฮะแล้วเราก็มาดูตรงที่มันเป็น launcher เปิดเกมนะครับตรงนี้เลยเรา open เรียบร้อยเจอแล้วนะครับแล้วกด translate ตรงนี้นะฮะ เรียบร้อยติ๊กถูกอย่างนี้คือได้นะครับเราก็ปิดไปแล้วเราก็เข้าเกมครับ คือต้องปิดเกมปิดโปรแกรมตัวนี้ไปก่อนนะตอนปิดเกมเมื่อกี้ปิดโปรแกรมตัวนี้ด้วยนะครับไอตัวรูปไข่เนี่ย ปิดไปแล้วก็เปิดนะครับ เนาะ อันนี้เป็นตัวแปลภาษาแบบ real time นะครับ real time ก็คือแบบว่าเบื้องต้นเราเข้าเกมมาเนี่ยบางทีเรายังเห็นเป็นภาษาจีนบ้างนะครับเดี๋ยวเขาจะค่อยๆแปลเรื่อยๆนะครับตัวฟังก์ชันโปรแกรมเนี้ยเขาจะใช้กับเกมที่มันมีเทคหรือภาษาเยอะๆนะครับเขาจะใช้เป็นตัวนี้นะถ้าใครติดตามช่องผมมาก่อนมันจะเป็นอีกตัวหนึ่งถ้าเป็นเกมอื่นนะที่แบบคลิกเดียวแล้วก็แปลเลยนะครับประมาณนั้นเนาะแต่เนี้ยมันจะเป็นแบบ real time อันเนี้ยเขาก็แปลนี้ให้แล้ว นะฮะเห็นไหมยังเป็นญี่ปุ่นอยู่นะครับ คืออันนี้มันต้องเปิดไปสักระยะหนึ่งมันจะค่อยๆแปลทีละอันทีละหน้าอะไรเงี้ยครับ เข้าไปเดี๋ยวจะได้เห็นชัดๆตอนในเกมอย่างเห็นตรงนี้ไหมครับตรงนี้ก็คือมีภาษาไทยแค่ตรงนี้อันนี้ยังเป็นจีนอยู่นะครับ เนาะ เนี่ยก็ต้องรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงรอ ดูนะครับอันนี้ยังเป็นภาษาจีนนะให้ดูก่อน เนาะนี่ยังเป็นภาษาจีนนะ มันจะทยอยแปลให้นะครับ เนาะเช็คอีกทีก็คือ เรากด translate อยู่นะครับโอเค นะฮะมันก็จะค่อยๆ ผมก็รอแป๊บหนึ่งนะครับ ช่วงรอเดี๋ยวผมไปล่าบอสนะเนี่ยมันเป็นจีนอยู่นะครับ เพื่อแบบใครกดมาเข้ามาแล้วอ้าวตกใจยังไม่เห็นเปลี่ยนนะครับรอแป๊บหนึ่งนะครับมันเป็นแปลแบบเรียลไทม์นะครับ เราไปล่าบอสรอแล้วกัน นะฮะ 10% เนี่ย เดี๋ยวนี้มันชอบติด 10% โอเค ล่าบอสรอ อุ้ยธาตุน้ำแข็ง ไปครับ บอสมีไหมผมไม่มีเขาล่าไปแล้ว เริ่มเป็นไทยบ้างยัง นะเอ๊ะวันนี้ช้า นะครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บวอร์มก่อน โอ้นักดาบสมุไร จ้วง ชอบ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  ฮึบหลบสวย โอ้โดนยิงธนู ปุ๊บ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  ปุ๊บแปลเสร็จยัง ใช้เวลาหน่อยนะครับ สึบสึบสึบ อันติ นี่แม่สาวนินจา สวย นะฮะ อ่ะมาแล้วนะครับ อ่ะมาแล้วนะครับมาแล้วมาบางส่วนต้องบอกมาบางส่วนเพราะว่าถ้าแบบครบถ้วนมันจะเป็นไทยหมดเลยนะครับก็ประมาณนี้รีวิวเบื้องต้นนะครับคลิปจะได้ไม่ยาวเกินเนาะก็ลองใช้กันดูติดตรงไหนก็พิมพ์มาสอบถามหรือว่ามาถามใน live stream ได้เลยนะครับเนาะไม่ว่าจะเล่นเกมนี้หรือเล่นเกมไหนอยู่ก็ พูดคุยกันได้นะครับ นะฮะขอจ้วงกองนี้ก่อนปั๊บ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  ปั๊บ นี่ นะฮะมันหมดแล้ว เนาะก็ฝากกันนะครับมาลองเล่นกันนะครับเกมดีนะฮะเสียงเดียวระบบยังไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งเปิด2วันนะฮะ เนาะโอเคอันนี้เป็นที่เกมนะครับโอเคไปแล้วครับเจอกันนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับ